คุณเคยได้รับของขวัญที่ไม่คาดฝันไหม ของขวัญที่มาพร้อมปริศนาและคำเตือนที่น่าขนลุก ผมเองก็เคย มันเริ่มต้นในวันที่ฝนตกหนัก ผมพบกล่องพัสดุวางอยู่หน้าประตูบ้าน ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีที่อยู่ มีเพียงกระดาษโน้ตเล็กๆ สีซีดจางเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า อย่าเปิดตอนกลางคืน ความอยากรู้อยากเห็นมันกัดกินผมอย่างช้าๆ ทั้งวัน ผมพยายามหักห้ามใจ แต่เมื่อตะวันลับฟ้า ความมืดมิดก็เข้าปกคลุม ความคิดเดียวที่อยู่ในหัวคือ กล่องใบนั้น ผมตัดสินใจแกะมันออกอย่างระมัดระวัง ภายในกล่องมีตุ๊กตาตัวเล็กๆ ทำจากผ้าดิบ หน้าตาบูดบึ้งน่ากลัว ผมรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เมื่อผมหยิบตุ๊กตาขึ้นมา แสงไฟในบ้านก็ดับวูบลง ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆจากมุมห้อง มันพูดว่า ของที่เจ้าไม่ควรครอบครอง ทันใดนั้นผมก็เข้าใจว่าทำไมถึงมีคำเตือนให้อย่าเปิดตอนกลางคืน เพราะบางสิ่งบางอย่างที่ถูกผนึกไว้ในกล่อง ต้องการความมืด ต้องการความเงียบเพื่อที่จะออกมา แล้วคุณล่ะครับ ถ้าเจอกล่องแบบนั้น คุณจะทำอย่างไร จะกล้าฝ่าฝืนคำเตือนไหม หรือจะปล่อยให้ปริศนานั้นกัดกินหัวใจไปตลอดกาล บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในกล่อง แต่อาจเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวคุณเอง สิ่งที่รอคอย โอกาสที่จะออกมา